เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเด็กชายธีทัศน์ วงศ์วัชระ ชื่อเล่นชื่อน้องธาม อายุห้าปีสิบเดือน อยู่ชั้นอนุบาลสาม ความสามารถพิเศษของน้องธามก็คือ ว่ายน้ำ ตีลังกา ร้องเพลง และเต้น น้องธามชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับสัตว์มากๆนะครับ ทีเล็ก ไทรเซราทอปส์ เทราโนดอน แรปเตอร์ แล้วที่สำคัญน้องธามก็ชอบเล่านิทานด้วยครับ วันนี้น้องธามมีนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง เรื่องอันดากับพายุขยะ เรื่องและภาพโดยคุณณัฐรดากิติคุณเดชา ณวันเกิดของเด็กชายอันดา Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เพื่อนและอันดามาล้อมโดยพันแล้วจึงร้องเพลงวันเกิดด้วยกัน อันดาสุขสันต์เพื่อนๆสุขใจ ในงานมีขนมมากมายและของเล่นหลากหลายเต็มไปหมดทั้งงาน แต่เมื่องานจบลงอันดาเหนื่อยมากเลยต้องขอคุณแม่ว่าผมขอไม่เก็บไม่กวาดได้ไหม พอขอเสร็จก็รีบวิ่งไปบนห้องทันทีเพราะแม่เหนื่อยใจเลยต้องให้บทเรียนกับลูกพร้อมพูดกับลูกว่า ทิ้งขยะเกลื่อน เลอะเทอะเปอะเปื้อนของเล่นของขวัญเมื่อไรลูกพร้อมค่อยมาช่วยกันสัญญาสำคัญต้องจำให้ดี คืนนั้นมีพายุถล่มหมู่บ้าน สู้สู้สู้ของและขยะปิดปลิวไปสู่ทะเล ข่าวด่วนน่าเศร้าชาวบ้านพบเต่าสัตว์น้ำนานามีเชือกพันผูกติดครีบและขาทำให้ลอยมาเกยหาดใกล้ตาย อันดาดูข่าวอยู่ตื่นมาก็ตกใจสัตว์ทะเลตายไปจำนวนมากแถมมีหลอดพลาสติกอุดอยู่ในรูจมูกเต่า เจ้าเต่าอาการไม่ค่อยสู้ดีหมอช่วยเร็วรี่ เอ็กซเรย์พลันเมื่อผ่าท้องมาอึ้งตะลึงงันไม่คิดคาดฝันขยะเต็มท้อง ทำให้อันดาเสียใจ พ่อจึงสอนเขาแยกขยะ ขยะเปียก สีเขียว ขยะรีไซเคิลสีเหลือง ขยะทั่วไป สีน้ำเงิน ขยะอันตราย สีแดง เริ่มต้นจากบ้านไปสู่ชุมชน ทั่วทั่วทุกคนปรับเปลี่ยนวิถีรักษาธรรมชาติคงไว้ให้ดีล้วนเป็นหน้าที่ของเราทุกคนอย่าลืมนะครับขยะในมือท่านที่ลงถังเถอะครับจบแล้วครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขยะที่มีมากมาย เราทั้งหลายรู้หรือไม่ ว่าบางอย่างรีไซเคิลได้ ให้ขยะแปลงร่างเป็นของใหม่ ของใหม่ ของใหม่ ตัดหั่นบดให้เป็นชิ้นกระจิตริดทำความสะอาดสักนิดแล้วเอาไปหลอมรวมกันทำเป็นของใหม่ให้เราใช้กันรีไซเคิลนั้น ของใหม่ สุดยอดไปเลย ขยะที่มีมากมาย เราทั้งหลายต้องแยก เอาไปรีไซเคิลให้ขยะแปลงร่างเป็นของใหม่ ขยะที่มีมากมาย เราทั้งหลายต้องแยก เอาไปรีไซเคิลให้ขยะแปลงร่างเป็นของใหม่